นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เจ้าของเรืองานเข้าอาจโดนบีบพ้นตำแหน่งเจ้าของแมนซิตี้โดนสอบแอบช่วยรัสเซีย ตามรอยเสี่ยหมีชีคมันซูบินซาเยดอัลนายานอาจโดนบีบให้ต้องลาออกจากการเป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากเขากำลังโดนสอบสวนว่าแอบช่วยรัสเซีย ชีคมันซูบินซาเยดอัลนายานผู้ก่อตั้งซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปซึ่งเป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังโดนเจมส์เคอร์เฟอรี่เลขานุการต่างประเทศของราชอาณาจักรสอบสวนหลังมีการตั้งข้อหาสงสัยว่าชีคมันซูมีส่วนพัวพันกับรัสเซีย สหราชอาณาจักรมีจุดยืนบอยคอตรัสเซียมาโดยตลอดหลังจากรัสเซียส่งกองทัพเข้ามารุกรานยูเครนเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเรื่องดังกล่าวเคยส่งผลให้โรมันอับราโมวิชต้องจำใจขายเชลซีมาแล้ว สำหรับประเด็นของชีคมันซูนั้นมีการเชื่อกันว่าเขาช่วยนักธุรกิจหลายคนของรัสเซียให้ย้ายทรัพย์สินไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งหากตัดสินว่ามีความผิดจริงเขาจะถูกบีบให้ต้องลาออกจากตำแหน่งเจ้าของทีมแมนซิตี้เนื่องจากกฎแบบใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเจ้าของทีมและผู้บริหารของพรีเมียร์ลีกระบุว่าหากเจ้าของทีมคนไหนถูกตัดสินว่ามีส่วนพัวพันกับเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นความผิดที่เข้าข่ายอาชญากรรมหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วนั้นเจ้าของทีมรายดังกล่าวก็มีสิทธิ์โดนแบนได้เลย งานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับเจ้าของทีมชีคมันซูที่อาจถึงขั้นกระเด็นออกจากประเทศเลยก็ได้ ตัวแปรสำคัญ ซินเชนโก้เชื่อแฟนปืนตัวแปรสำคัญพาจมเรืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในเกมที่ปืนใหญ่เปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ อาร์เซนอลเตรียมทำศึกใหญ่รับมือเรือใบสีฟ้าซึ่งกำลังนำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้โดยหากชนะพวกเขาอาจจะแซงขึ้นไปยึดตำแหน่งจ่าฝูง ขึ้นอยู่กับผลงานการแข่งขันของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เป็นรองจ่าฝูงในเวลานี้นี่คือเกมสำคัญมากสำหรับพวกเราซินเชนโก้ให้สัมภาษณ์กับ อาร์เซนอล ดอท คอม โชคไม่ดีที่เราไม่สามารถเอาชนะซิตี้ในพรีเมียร์ลีกมานานแล้วแน่นอนว่าเราคาดหวังว่ามันจะเป็นเกมที่ลำบากแฟนบอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมคอยผลักดันพวกเราไปข้างหน้าอยู่เสมอ พวกเราซาบซึ้งกับสิ่งดังกล่าวเพราะมันช่วยเราได้เยอะมากในช่วงเวลาที่ยากลำบากผมชอบเสมอสำหรับการลงเล่นที่เอมิเรตส์สมัยเป็นนักเตะของซิตี้นอกจากกลุ่มแฟนบอลที่วิเศษพวกเขามักจะมีพื้นสนามหญ้าที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย การลงเล่นที่นี่ทำให้ผมมีความสุข ผมจำไม่ได้เลยว่าเคยเป็นตะคริวจากการลงสนามที่นี่เลยเพราะคุณภาพของพื้นสนาม ก่อนการคิกออฟแฟนบอลจะร้องเพลงลอนดอนเหนือตลอดไปกันดังมากและมันทำให้คุณถึงกับขนลุก และนี่ก็เป็นคำกล่าวของซินเชนโกที่บอกว่าแฟนปืนนั้นคือตัวแปรสำคัญที่จะทำให้พวกเขาจมเรือได้ในวันนี้ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน